สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเวลานะฮะ 6:30นะครับ ผมจะ มารีวิวนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยแผงโซลาร์เซลล์นี่ใช้ไฟฟรีนะฮะ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ สั่งมาจาก เน็ต ต้องเอ่ยชื่อว่าเน็ตดีกว่า อินเทอร์เน็ตดีกว่า แล้วก็เนี่ยครับเราใช้ไฟฟรีนะครับเผื่อเวลานะฮะเราไม่อยู่บ้านนะครับ แบบว่าเรากลับบ้าน หัวค่ำอะไรเงี้ยคือว่าแบบกลับบ้านค่ำๆอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องมาภาวะพะวงนะฮะ เรื่องเอ้ยบ้านแม่งมืดว่ะอะไรแบบอย่างเงี้ยฮะไม่ต้องรีบกลับไปเปิดไฟที่บ้านอันนี้เราไม่ต้องมาภาวะพะวงแล้วนะครับนะฮะ ไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวมืดปุ๊บสว่างเลยปั๊บเนี่ยฮะ นะครับสว่างนะฮะผมใช้ แสงอาทิตย์หมดเลยนะฮะนี่ครับ นี่ครับ แต่อันนี้เป็นไฟตุ้มนะฮะนี่ ไฟตุ้ม แจมยันเช้าเลยฮะ ยันเช้าเลย ตี 5นี่ก็ยังแบบลีๆหน่อยก็ยังพอมองเห็นก็ยังแจ่มอยู่นะฮะ นี่ครับ ข้างหลังตรงนี้ก็มีนี่ฮะ แจ่มไม่ต้องกลัวนะครับ แน่นอน เนี่ยแผงผมก็ไว้บนนี้ไงเนี่ยฮะเพราะว่าเป็นทางทิศ เขาเรียกว่าไงทิศ ตะวันนี่ส่งถึงพอดีไง ทั้ง ช่วงเช้าแล้วช่วงประมาณเที่ยงก็ จะตรงพอดีแล้วก็บ่ายๆนี่จะล่มทางนี้จะล่มนะฮะ ล่ม ก็รับประมาณครึ่งวันก็ เต็มแล้วบางทีไม่ถึงครึ่งวันนะเต็มมันจะมีไฟบอกอย่างเนี้ยแดงเขียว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  ถ้าเกิดมันเต็มปุ๊บมันก็แดง สีเขียวอยู่แบบนั้นครับ มันชาร์จแป๊บเดียวฮะประมาณ 4-5 โมงเช้าก็เต็มแล้วฮะแบตนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูข้างหลังบ้านนะครับผมก็ติดนะฮะแต่ อาจจะกล้องอาจจะไม่นิ่งก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผม ไม่มีไม้กันสั่นนะฮะขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับนี่จะให้มาดูข้างหลังบ้านนะฮะ อันนี้ก็ติดนะครับนี่ครับ หลังบ้านนี่ก็ติดก็พอ มองเห็นนะฮะ นะครับ อันนี้ผมไม่ได้มา มัน นี่ฮะผมไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไงท้องฟ้ามันยังไม่มืดไงอันนี้ผมก็มารีวิวให้ดูก่อน เนี่ยฮะโอ่งน้ำ <laughs> รีวิวโอ่งน้ำด้วย นี่ครับ เผื่อเวลาเราจะมาเดินหลังบ้านไงมันจะได้เห็นไงจะได้ไม่ต้องไปเปิดไฟอะไรเงี้ยฮะ ผมติด3ดวงฮะอีกดวงนึงอยู่นู่นเลย1 2แล้วก็อีกดวงนึงอยู่นู่น นะครับโอเคดีนะฮะเนี่ยมันก็แจ่มดีครับแต่ชายคาผมมันต่ำหน่อย มันก็ถ้าเกิดว่าชายคาผมมันสูงมันก็โอเคอะ ถึงรั้วเลยฮะถึงรั้วเลย มารีวิวให้ดูนะครับเผื่อ เพื่อนๆสนใจนะฮะ ก็เข้าไปสั่งในอินเทอร์เน็ตได้นะฮะต้องพูดว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ <laughs> <coughs> นี่ครับ เดี๋ยวนี้เขาอย่างนี้กันแล้วฮะ ตามไปนอนตามกลางไร่กลางนาอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็ใช้แบบนี้กันแล้วฮะ แล้วแบบไปนอนเฝ้าเครื่องตามกลางไร่กลางนา ก็โอเคอยู่นะฮะแบบเนี้ย แจมแจมสว่างจริงๆครับสว่างฮะเนี่ย ตอนแรกอะผมจะติดตรงนี้ด้วยไงตอนแรกจะติดตรงระเบียงชายคาตรงเนี้ยเนี่ยจะติดยาวไปเลย แต่คิดไปคิดมาอ่ะแค่นี้ก็พอแล้วมันก็แจ่มแล้ว มันก็แจ่มแล้วข้างล่างแจ่มเดี๋ยวผมสั่งมาอีกเดี๋ยวผมจะสั่งมาดวงตุ้มๆอ่ะดวงกลางอ่ะ สักหนึ่งอันแล้วก็จะสั่ง อย่างนี้อีกหนึ่งอัน แต่ให้ใหญ่ใหญ่กว่านี้หน่อย แล้วจะสั่งไอ้นั้นอีกหลอด แสงอาทิตย์เอาไว้ตรงบ่อปลาของผม เป็นหลอดยาวเอาวางไว้ตรงบ่อปลาแค่นั้นแหละ ขออภัยด้วยนะครับมือไม่นิ่งนะฮะ ผมก็มารีวิวให้ดูแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผมว่างๆเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูตอนกลางวันนะฮะว่ามันชาร์จแบตยังไงอะไรยังไง ว่าไฟแบตมันเข้าแบบไหนอะไรเงี้ยไปแล้วครับแค่นี้นะครับขอบคุณครับ